ประวัติญาติพี่น้องของนักมวยอยู่ที่ไหนกุมารดำเชิญ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนี่ขอแจ้งคะแนนก่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับ
คู่ที่ผ่านมาในกรรมการให้9แต้มลูกกระบาดชนะไปด้วยคะแนน 49-48 ทั้ง3เสียงครับ ถือว่าสูสีนะ
ครับ
เอาละครับมาดูคู่ที่4ครับ รุ่งโพธิ์ทอง มาจากนางรองบุรีรัมย์ครับเด็กบุรีรัมย์ ชกมวย65ครั้งครับ แล้วก็ ชนะ41แพ้20เสมอ4ครับ ส่วนทางด้านทวนทองครับ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ชกมวย42ครั้งครับชนะ33แพ้8เสมอ1ปัจจุบันเนี่ยอายุ17เป็นมวยฝีมือครับเตะขวาต่อยขวา เป็นมวยใหม่ๆแหละครับทางด้านทวนทองเนี่ย
ครับ นี่ครับ เจ้าแดงครับปราบศึกสิทธิสันทัดครับหัวหน้าคณะครับขึ้นถอดมงคลให้กับ ทวนทองพยัคฆ์เมืองชลครับ
ต้องเรียนเลยครับพี่แป๊ะว่าวันนี้นะทั้งคู่เนี่ยฟอร์มสดเหลือเกินครับ
ครับ
รุ่งโพธิ์ทองเนี่ยฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนวันนิคมวันดีเกษตรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้แหละนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านทวนทองครับ ชนะน็อกเพชรดำ96 ปีนังมาที่ลุมพินี โอ้โหฟอร์มดีทั้งคู่ครับ แต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์กระดูกนะฮะ ก็อยู่ที่กางเกงแดง เจ้ารุ่งโพธิ์ทองมวยของเสี่ยบู้เมืองเพชรครับนายประดิษฐ์สฤษดิ์อภิรักษ์
ครับผม
ดูครับ ยกแรก เอาละครับขยับเข้าหา ทางด้านทวนทอง รุ่งโพธิ์ทองนี่เป็นมวยแข้งไวครับพี่แป๊ะครับ
ครับ
รวดเร็วทันใจ
ไปแอบขโมยฮอนที่ไหนมาครับกุมารดำ
ก็วันนี้มวยรอบฮอนครับต้องอมฮอลนิดนึง
<laughs>
แก้เจ็บคอแก้เจ็บคอ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปขอแชมป์สักโหลหนึ่ง
<laughs> กินทั้งปีก็ไม่มีหมด
ใช่ จะได้ที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะฮอน
<laughs> ครับ
นะฮะ เดี๋ยวจะไปขอลุงอุบล นะฮะเดือนละโหล อมกันได้ฟันผุไปเลย
<laughs> เอาละครับมาว่ากันต่อครับนอกเรื่องไปแล้ว
เดี๋ยวดูรูปร่างเนี่ยทวนทองอาจจะลอยกว่าเล็กน้อยครับ ต้องดูมุมใกล้เคียงกันแต่ก็พอๆกันนะครับ นี่อย่าช้าอย่าช้า
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอาละสับชกครับ กรรมการเนี่ยมีสิทธิ์ตัดแต้มนะครับถ้านักมวยทั้งคู่ไม่ออกอาวุธกัน
ครับ
ก็เห็นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วช่วงนี้ยิ่งออกมวยตู้เนี่ย ไม่ชกกันเนี่ยแฟนมวยจะดูอะไรฮะ จะให้มาดูนักมวยเต้นเหรอฮะ
อ้าวโดนเข้าไปครับแม่ต้องขอโทษขอโพยครับ
เอาละรุ่งโพธิ์ทองและเห็นรับก่อนครับ โอ้ด้านล่างที่ทีมงานของพยัคฆ์เมืองชลครับ ว่าจะเป็นน้องเบียร์กึกก้องนะ
มากันหมดเลย
นำทีมโดยลูกพี่ใหญ่ปราบศึกศิษย์สันทัด
อดีตแชมป์รุ่น 126 ปอนด์ของราชดำเนิน
นักมวยค่ายนี้เป็นประเภทคอแข็งครับ
<laughs>
แล้วก็ชอบร่วมแจมกับผู้บรรยายข้างๆผมด้วยแหละเป็นประเภทคอแข็งเดี๋ยวดูวงในแข็งจริงไม่จริง
นี่แหละครับจังหวะที่ไปเมื่อสักครู่ครับ
อันนี้ก็เป็นสีสันแซวกันเล่นนะฮะ
อย่าแซวบ่อยครับ
<laughs>
ภาพพจน์เสียครับ
เอาละครับขยับหาครับทวนทอง รุ่งโพธิ์ทองนี่ก็ยังนิ่งๆ
เดี๋ยวต้องมีเตือนอีก
อ
ดูทรงแล้ว
ย่าช้า
<laughs>
ช้านี่จะโดนตัดแต้มครับนี่ซ้ายยาวดักไว้ก่อนหมดยกที่หนึ่ง
โทรศัพท์พี่มัน
เอาละครับ เดินทางมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับผ่านยกแรกไปแล้วสำหรับคู่ที่4ของการถ่ายทอดสดครับ
ครับ ก็ต้องมาว่ากันต่อครับ ตอนนี้ เมื่อสักครู่นี้กุมารดำไปดูบรรยากาศการฉลองแชมป์ข้างหลังเป็นยังไง
โอ้โหต้องบอกคึกคักทีเดียว
โอ้โห
แฟนคลับเนี่ย
ถ่ายรูปกันนะ
โอ้โหแย่งกันถ่ายเนี่ยน้องเบียร์พยัคฆ์เมืองชลครับ
ครับ น่
แล้วก็เจ้ายามินลูกชายของหัวหน้าคณะ
ครับ
นะครับขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยง มาดูยก2ครับคู่นี้ เปิดเกมครับทวนทองขยับหา ขวานำไปเน้นๆ นี่ครับเน้นแข้งครับ รุ่งโพธิ์ทองนี่ก็เนี่ยสไตล์นี้แหละ
ครับ
นะฮะรับก่อน เป็นประเภทพ่อบุญรับต้นๆน่ะ
แม่เตะพลาดจังหวะนี้ครับทวนทอง
ไปก่อนเจอกับนิคมวันดีเกษตรก็ทรงแบบนี้ครับ รอรับแล้วก็มาฉาย3 4 5แต่อย่ารอนานนะทวนทองก็ไม่ชอบรอ
ครับ
อาจจะชิงทำก่อนก็ได้ครับนี่ซ้าย
โอ้
เป็นอาวุธเด็ดเขานะครับ
ครับ
มีแข้งซ้ายนี่ทีเด็ดเลย แต่ว่าถนัดขวาครับสำหรับรุ่งโพธิ์ทอง
ครับ
แต่ว่า เตะซ้ายเนี่ยแม่น
พยายามขยับเข้าหาครับวางขวาไปแม่
ขยับอยู่ครับยังครับ แต่ว่าของแรงนี่เริ่มจะมาเห็นแล้ว รุ่งโพธิ์ทอง ตั้งรับโดนไปอีกแข้งสองแข้งติดติดมียิ้มมียิ้ม
ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้
<laughs> ยิ้มแบบนี้เจ็บไม่เจ็บครับเนี่ย
อ่ะ ถามใจดู
เอาละ ขวามาอีกแล้วทวนทอง แม่รูปเกมนะครับเริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วครับในยกที่สอง ขยับเข้าหาขวาอีกยังหลบทันจังหวะนี้ เอาครับ จี้เข้าไป ทวนทองนี่ไม่เกรงเลยครับ ซ้ายมาขวาไป โอ้โห ขวาอีกเม็ดนี่ไปรับเยอะเดี๋ยวเดือดร้อนครับ บอกได้คำเดียวครับ
แข้งขวานี่ทำงานได้ดีครับแม่ซ้ายคืน ขยับครับ
รูปเกมเนี่ย ยังดูไม่ค่อยออกเลยครับยกที่สองเนี่ยส่วนใหญ่มวยสมัยนี้เขาดูเชิงกัน
ครับ โอ้ยขวาไปอีก2ดอกครับแต่ก็ยัง ไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่
เป็นฝ่ายเดินทำแต่ต้นนะฮะทวนทองเนี่ย ชวนทะเลาะก่อน ไม่อยากให้กรรมการเนี่ยข้องใจ เดี๋ยวโดนตัดคะแนนนะครับ เอาเบิร์นไปอีกครับ รุ่งโพธิ์ทองสองยกนี่รับอย่างเดียวครับ
ครับ
เอาวงในดูวงใน ดูประลองกำลังกันหน่อยครับ ก็ยังไม่ได้แยกออกมาใหม่ หมดยกที่สอง เอาละครับแม่ตากล้องเรานี่มือไวจริงๆเลย นะฮะ
ครับ
จับภาพสาวๆนี่ไวเลยครับ
<laughs>
นี่ครับเป็นสีสันของ SMM ครับ ใครเปิด SMM นี่ก็มีภาพบรรยากาศสาวๆสวยๆแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดฟุตบอลฟุตซอล
ครับ
รวมมาถึงมวยไทยวอลเลย์บอล
ใช่ครับ
มีหมด
เดี๋ยว SMM ของเรานี่มีโปรแกรมจะถ่ายวอลเลย์บอลเวิลด์กลางปีนะครับ
ใช่
เดือนสิงหาคมติดตามกันได้
ครับ
เริ่ม15 สิงหา มาติดตามเชียร์ทีมชาติไทยกันนะครับ เอาละครับต้องมาดูครับยกที่3เนี่ยต้องงัดออกมาสู้กันแล้วจะช้าเหมือนยกที่ผ่านมาไม่ได้ครับ
ครับ
มีคนเขาแซวมาว่ามวยไทยสมัยเนี่ยต่อยยก4กับยก5พอ
<laughs>
ก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะ
นะ
แหมถ้าคิดแบบนั้นนี่โอ้โหลำบากเลยนะฮะ
ครับผม
เอาละครับยกที่3 รุ่งโพธิ์ทอง เพชรมณีรัตน์แดงกับทวนทองพยัคฆ์เมืองชลน้ำเงิน ขยับเข้าหาต่อเนื่องครับทวนทอง ประสบการณ์อาจจะน้อยกว่าแต่ความสดนี่ไม่เป็นรองครับ
แม่ซ้ายเริ่มทำงานแล้วครับ
โอ้โห
ทางด้านรุ่งโพธิ์ทองซ้ายอีกทีหนึ่งแม่บังแล้วโต้ได้ดีครับทวนทอง
นี่เห็นแล้วครับ ว่ารุ่งโพธิ์ทองเนี่ยอาวุธเด็ดของเขาตรงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกครับพี่แป๊ะในช่วงต้นว่ารุ่งโพธิ์ทองเนี่ยแกเด็ดตรงนี้แข้งซ้าย
เริ่มที่จะเน้นแล้วครับ รุ่งโพธิ์ทอง
เอาละได้บ้างครับทวนทอง เอาขวามาเบิ้ลไปสอง แม่
แม่เฮียบูนี่สั่งลูกน้องเดินเลยครับอ้าวพลาดแล้วโดนลงโทษแล้วครับอย่างนี้
บอลโลกจบไปแล้วแต่ลูกนี้ขอใช้ฟรีคิกครับเตะฟรี
แม่เตะขวาต่อยขวาครับตามสไตล์ครับ
เดินครับหมัดมาแข้งซ้ายตาม ทวนทอง
นั่นแหละครับนั่งอยู่ไม่ติดที่แล้วครับเฮียบูเมืองเพชร
ครับเสื้อชมพูแล้วครับด้านล่าง
หัวหน้าคณะครับ
ทีมโอ้โหวงในไม่เป็นรองครับ ทวนทอง ขยับเข้าหาซ้ายโอ้โห
อ้าว
ถลาเลยครับโดนแข้งนี้ไป
ยังครับยังไม่มีอะไรยังสู้ได้เอาละครับ
โอ้แบบนี้นี่เตะแล้วออกอาการครับ แข้งซ้าย รุ่งโพธิ์ทองเนี่ยทำงานแล้วครับ ทวนทองต้องเดินติดนะ เอาพลาดครับ
อ้าวแม่ เตะพลาดครับแล้วตัวเองก็เสียหลักล้มลงไปครับรุ่งโพธิ์ทองขยับเข้าหาครับทวนทอง
ขยับจี้ต่อเนื่องครับซ้ายยาวเอามาตรงโอ้โห เม็ดนี้ ทำสวยเหลือเกินครับขวาตรงก็ตามด้วยแข้ง รุ่งโพธิ์ทองเนี่ย โดนหนักๆเข้าไปแล้วนี่จะเป็นยังไงครับ ทีเองข้าไม่ว่าแต่ทีข้าเองอย่าโวยแล้วกัน
ว่ากันต่อซ้ายมาไม่อินหมัด 1-2 แล้วตามขวามามีเข่าคืนเอ้าโอ้โห เอาละครับ เร่งแล้วครับกองเชียร์เจ้าแดงปราบศึกบอกต้องเดินแล้ว แม่พลาดครับอย่าพลาดบ่อยครับเรี่ยวแรงมันจะหมด
ซ้ายมาครับขยับต่อซ้ายยาวๆ เอาครับดูวงในอีกรอบหนึ่ง แต่พอจับในยังทำอะไรไม่ถนัดเอ้ายัดได้ ทีมได้2 เม็ดแล้วครับยังมีคืน3 เม็ดเน้นๆเห็นจะจะ ทวนทองหมดยกที่3เอาละครับ ช่วงนาทีความสนุกเนี่ยมาแล้วครับยก4ยกนี้ยกสำคัญครับสถานการณ์เนี่ยเบียดเหลือเกินพี่แป๊ะ
ครับ ครับ
โอ้โห ต้องดูแล้วครับว่าจะเป็นใครครับพี่แป๊ะ คือบนเวทีอาวุธมวยเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับ สู้กันสนุกแล้วครับแต่ต้องดูครับ ผู้ยังรู้ฟ้าดินนี่อาจจะมองอนาคตออก
ใช่ครับ เอาละครับ โอ้โห เนี่ยสองเทรนเนอร์ <laughs> ก็เป็นนักมวยในค่ายแหละครับ
<laughs> ครับ
มาเป็นพี่เลี้ยงครับ
ก็รุ่นราวคราวเดียวกันแหละครับเป็นลูกๆหลานๆครับในละแวกแถวบ้านหนองไม้แดงจังหวัดชลบุรีแหละครับ
เนี่ย นี่ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยลูกชายของปราบศึกเสสันทัศน์นะครับ
ครับก็เรียกได้ว่า ค่ายมวยครอบครัวครับ มาว่ากันต่อครับยกที่4
เอาละรุ่งโพธิ์ทอง ยกนี้โอ้โดนฟรีอีกเม็ดหนึ่ง ทวนทองนี่แกไม่ถอยเลยครับเกียร์ถอยหลังเอาฝากไว้ที่หนองไม้แดง
ครับ
วันนี้เดินเกียร์หน้าอย่างเดียวครับ ยังไม่รู้เลยว่า ปราบศึกศิษย์สันทัศน์เนี่ยจะถอยรถออกจากอ้อมน้อยได้หรือเปล่า เพราะว่าโดนเจ้าทวนทองถอดเกียร์ถอยหลังทิ้งไปแล้ว
<laughs>
เอาครับจี้ต่อครับ เอาแข้งขวาโอ้ยเนี่ยรับเยอะมากครับวันนี้
ครับ
รุ่งโพธิ์ทอง โอ้โหเป็นฝ่ายเดินทำอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหแล้วขาขวาของทวนทองนี่เข้าเหมือนกันครับดูจังหวะวงในครับ เอาละครับ
หมัดมาหมัดมา โอ้โหรุ่งโพธิ์ทองเนี่ยอย่ารับเยอะนะครับ เอาขวามาดูครับทีต่อทีนี่ปลิวเลยครับ
เอาละครับ จะรอดไหม รับอย่างเดียวอย่างที่กุมารดำบอกไม่ดีครับโดนขวาเข้าไปอีกครับ
อาวุธเบาไปหมดโอ้ทวนทองเนี่ยแกเฉยมากครับ
โอ้โห แม่เรียกได้ว่ารับอย่างเดียวเลยครับเป็นพ่อบุญรับไปแล้วครับ
หมดหรือเปล่า สภาพตอนนี้ครับ รุ่งโพธิ์ทองโดนหนักครับ จะรอดไม่รอดตอนนี้ เป็นฝ่ายทำฝ่ายเดียวแล้วครับทวนทอง เสียบูบอกเร็วครับ โอ้โห ในใจแกตอนนี้บอกเสียผมคงไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหดูสีหน้าท่าทางแกรุ่งโพธิ์ทองพี่แป๊ะ
แม่ ถอยอย่างเดียวครับมีอาการอะไรหรือเปล่า
นี่ครับเหมือนจะขอแต่นวมแล้วครับ โอ้โห ยังไงครับรุ่งโพธิ์ทอง จะรอดไม่รอดยกนี้ครับ โอ้โหดูครับ ไหวไม่ไหวครับ แต่ดูจากสภาพดูจากระบบการหายใจแล้วนี่ โอ้โห สภาพนี่ไม่ได้แล้วครับ ดูครับ
แต่ยังกัดฟันครับเบิ้ลแข้งซ้ายมา2ดอก ขวาคืนไปโอ้โหทีต่อทีนี่ เห็นครับ
เอากัดฟันสู้อีกเฮือกนะครับรุ่งโพธิ์ทอง ยังมีเวลา
ปลายยกที่4แล้วครับตอนนี้ อ้าวเริ่มมีเสียงโห่มาแล้วครับแม่ดูแล้วเหมือนกับ ต้องดูครับ มีโห่มาแล้วครับตอนนี้หมดยกที่4ครับ ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสนามครับก็มีการมอบรางวัลให้กับนักมวยครับ และนี่ก็สาวสวยประจำเวทีแหละครับ น้องแนทครับ
พี่ไปไปรู้จักเขาตอนไหนฮะ ตอนนี้ทาซานในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเนี่ยส่งเสียงดังแล้วครับ
ครับ
แม่ โหนเถาวัลย์กันเต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้
แม่ดูจังหวะพลาดครับแล้วโดนลงโทษทันทีเลยครับ แล้วดูการจังหวะการหายใจของทางด้าน รุ่งโพธิ์ทองครับ กัดฟันแล้วครับออกแข้งแต่ดูครับจังหวะตอบโต้ของทวนทองครับ มีหลายมุมครับหลายช็อตทีมงานจัดให้ครับ เอาละครับต้องเดินครับเรามาดูครับ
ดูยกท้ายครับ ทางด้าน
โอ้ย
รุ่งโพธิ์ทองจะเร่งได้ไม่ได้โอ้โหแล้วบรรเลงเพลงโห่เลย แม่ยังไงครับเนี่ย
ต้องดูครับดูที่ดุลพินิจของกรรมการครับ
แต่ว่า
จ้องไว้แล้วครับตอนนี้
รุ่งโพธิ์ทองเนี่ยยังเดินสู้นะครับ เข้าไปทำ เอาครับจับในยังไม่ถนัดครับ รุ่งโพธิ์ทองต้องเร่งครับ เพราะว่าเป็นรองอยู่เยอะแล้วครับ
น่าแล้วจังหวะเตะพลาดนี่ก็ เสียงก็มาทันทีแหละครับ
เอาหมัดมา โอ้โห เอาละครับ
ช้าลงไปด้วยครับตอนนี้
ต้องเร่ง ให้มากกว่านี้ครับรุ่งโพธิ์ทอง ต้องสยบเสียงโห่ให้ได้ครับ
ก็ต้องดูแล้วครับมาดังเหลือเกินครับตอนนี้
เอาละ โอ้โหตอนนี้นึกว่าอยู่ ในกองทัพอะไรสักอย่าง
ครับ
อ้าวพลาดไปอีกครับ
แล้วเตะพลาดอย่างนี้ด้วยครับ เอาละครับแต่ต้อง
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับรุ่งโพธิ์ทอง
เป็น แล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจ การ พิจารณาของกรรมการแหละครับ
คือแต่รูปเกมรุ่งโพธิ์ทองเนี่ยมาเน้นรับตลอดนะวันนี้
ครับ
มาเน้นเกมรับเลยครับ แต่ต้องดูก็พยายามครับ พยายามที่จะเข้าไปทำครับ รุ่งโพธิ์ทอง โอ้โห ช้าแล้วครับเหมือนพลังเนี่ยจะหมดแล้ว
ครับ
นี่แทบจะตะแคงถังแล้วครับ
โอ้ดูครับสีหน้าครับ ชกสบายแล้วครับอย่างนี้ทวนทอง
โอ้โห
เข้าไปก็โดนครับ
มั่นใจครับทวนทองพยัคฆ์เมืองชล เอาละครับ โอ้โหรุ่งโพธิ์ทองก็ถอดใจครับ พยายามเต็มที่ครับพี่แปะ
น่าก็เงียบไปแล้วครับ
รอเสียงสัญญาณระฆังเดียวครับอีก30 วิ ก็จบจากคู่นี้นี่ก็ยังมีคู่ถ่ายทอดสดต่อนะ
ครับเรายังเหลืออีก4คู่ครับ
ครับ
ดูกันให้ตาแฉะไปเลยครับ
ก็ขอโทษขอโพยกันครับ
ครับ
นักมวยนี่ก็รุ่นเดียวกันแหละ
ครับชกกันบนเวทีห้ามผ่านกันแทบเป็นแทบตายครับเกมจบทุกอย่างจบความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ครับ ครับก็กรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้กับมุมน้ำเงินทวนทองพยัคฆ์เมืองชลชนะคะแนนรุ่งโพธิ์ทองเพชรมณีรัตน์ครับ